ไปหลับไปค่อยๆลงค่อยๆลง
ไอ้เบ้าโดดโดดไอ้เบ้าโดด
เดี๋ยวก่อนเลย
อย่าเบ้า
ครับก็สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับ
สำเสีย ไว้ออกงัวตะกอนเนี่ย
หนุ่มเจดกับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎา Channel อีกหนึ่งคลิปครับ มื้อนี้ก็พอดีทั้งพี่พ่อค้าเพิ่นก็เอางัวมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ก็อันนี้เป็นคู่แม่ลูกหนุ่มเจดก็ ตัดสินใจโดนเติบอยู่ถึงไอ้ถ้าพอเบิ่งเพราะว่าไอ้ราคาก็สูงแน่เพราะว่า
แม่มันใหญ่เนาะ
เด้
ทั้งไอ้พ่อค้าเพิ่นว่าเพิ่นรับมาสูงครับ
มันออกไหม
เลยมาเลย
นี่ครับ
ออกไหมซื้อตา
เดี๋ยวผมจะพายางครับที่แรกไอ้พ่อค้าเพิ่นห้อง50,000นะครับพี่น้อง
เบิ่งสายตาแต่ว่าใหญ่
ตอนนี้ เจ้าของต่อลงมาไอ้
ไอ้บ่ตัดตี
47,000เพิ่นว่ามันไปกันบ่ได้
ตัดจังมัดไม่จังมัน
บัดนี้ก็ไอ้สรุปไอ้เท่าไหร่ก็พี่
เอาจุดนึงกัน
ใหญ่สุดเลย
บ่จ้าจุดตัด
47,800
สรุปคุยกันไปก็47,800ครับพี่น้อง
นี่ผมก่อน
47,800
บ่จับลูกไปก่อนไอ้เจ๊งบ่จับลูก
แต่แม่มันหนังทรงใหญ่อยู่แต่ว่าลูกมันเพิ่งคลอดครับพี่น้องครับเดี๋ยวน้ำเจจะพาเบิ่งก็จังใดก็ติชมนำกันครับพี่น้องได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดติดตามกด
บ่
Subscribe ให้น้ำเจเลยครับเพราะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อครับ
คนหัวถ้าเป็นคนนี่ต้องโดนบัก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 เลย
ไอ้จังงวดก่อนน้ำเจก็ซื้อลงไปก็มีพี่น้องเฮาหลายคนก็คอมเมนต์มา จังซั่นจังซี่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมจะลองพายางถ่ายรอบเบิ่งครับ มาแต่ว่าตอนนี้ก็ ตัดสินใจตกลงกันแล้วล่ะครับคุยราคาเรียบร้อยแล้ว
เอาลงมาล่างสิ
47,800ครับพี่น้อง47,800ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งเทียนนะครับพี่น้องครับ
ต้นนั่นแหละพอ
เอาตอนนี้ก็ได้เอา
มาเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
เลย
เอาจับก่อน
ตอนนี้ทางพ่อค้าเพิ่นจะสนตะพายให้ครับนี่เบิ่งไปพร้อมกันเด้อครับพี่น้อง แม่ชาโลเล่ครับติดแม่ชาโลเล่แต่ว่าเป็นเล่มีเขาครับนี่ครับ47,800ครับพี่น้องนี่ ลูกโตผู้ครับลูก แม่นี่เป็นตัวแม่ลูกเป็นตัวผู้ครับนี่
เขาจะที่นั่นแล้วไง
มาจากมือรอบๆครับพี่น้องครับ ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเขา เบิ่งไปทำกันครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็จะ สนสะพายมันจริงๆมันเป็นงัวมีเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันขาดบ่ได้เจาะดังมันมาหรอกครับพี่น้อง
ไปหาลาคนมาสำเชือกให้แน่เนี่ย
นี่
สนของว่ามันมาสำเชือกให้แน่เนี่ย
ผมพายางเบิ่งอ้อมครับ ฝากพี่ฝากน้องเขาเด้อครับติดตามชมกันเพราะว่าหนุ่มเสียก็ลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเต็มตัวอย่างที่หนุ่มเจดเคยแจ้งพี่น้องเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มซื้อว่าเมื่อนี้ก็ ซื้อเขาอีกหนึ่งคู่ครับพี่น้องซื้อเขาอีกหนึ่งคู่ เมื่อนี้ก็ซื้อน้ำเพื่อนนี่แหละสองคู่สองตัวสามตัวที่ผ่านมาน่ะ
ว่าอยากสำเชือกเขา
นี่ก็
เขาเสร็จ
ให้พี่เห็นน้องเขาเบิ่งไปชมไปพร้อมกันครับผม นี่ครับ
แบบนี้เอา แบบนี้เลย
ชาโรเล่ครับ ลูกกับเล่ลูกติดบามันมากครับ
สนเขาไว้เนี่ยเพิ่น
สนเขาคือประมาณใจมุมหุ่นมันจังไหนมาไก่
นี่ครับ
เอาตัวอะไรตัวตัดเนี่ยตัวคือยาวแต่
เบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง
ต้องบอกให้ตัด
ชาโรเล่ครับเล่เขา
เป็นไหน สร้างอะไรได้ผลเลยบ่
ดีอยู่
มักบ่ให้นี่
มักอยู่
คันบ่มักจะเอาเด้
เออ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นน้านุ่มเจดครับผม นี่ครับนี่พ่อค้าเพิ่นกำลังจะเฮ็ดเขาให้เบิ่งครับพี่น้อง
มาฮอดนี่รถ200
กำลังจะสวนเขาครับ
เรื่องแต่บุคคลที่รถกันเนี่ยนี่ว่าสั่งไงมาให้เอามาให้
รถ200 กะ
นี่ก็เป็นน้าของนุ่มเจดครับเป็นบ้านสวนนุ่มเจด
ใจมาที่มา ตัวนี้บอกว่า
นุ่มเจดผ้ายางเมืองครับผม
สั่งไงเอามาให้เอื้อนมาให้เอามาให้
นี่ก็เป็นสระน้ำครับพี่น้อง
มักกันยังเอาว่างามเนาะของงามของดีเนาะ
สระน้ำ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ก็เวลา จะบ่าย 2แล้วครับ ทงน้านุ่มเจดโอ้ยไอเนี่ยน้าพี่น้องกันครับ พ่อผมครับทงน้านุ่มเจดอยู่ตรงผมครับ นี่ ชมไปพร้อมกันครับพี่น้อง งัวลูกประมาณตัวที่2ที่3เนาะว่า
เนี่ยตัวสองอ่ะ
นี่ว่าเป็นว่าลูกตัวที่2ว่าสั่น เป็นงัว
หัวเก่าอยู่
แยกมาจากฝูงงัวกับพระท่านเฒ่าครับว่าอายุพระท่านหลายดอก เจ้าของกับว่ามันทรงใหญ่แน่ นี่ครับตำนี้ถ้าเบิ้งตามสายตากับยังบ่มีหรอกครับพี่น้องตำนี้ยังบ่เหมาะยังบ่พอ นี่ครับ ตอนนี้รัดคอจากสวนเขาไหมครับ พี่ให้น้องเบิ้งไปพร้อมกัน ลูกนอนอยู่นี่ครับพี่น้อง
ได้ บ่สั่นเนาะ สั่นเอาไม่ก็ได้หรอกไม่ยากหรอก
งัวสีชมพู <laughs> ผิวสีชมพูผิวดีอยู่ งัวผิวดีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเล่เลือดสูงมันจะบ่มีเขาเด้อครับพี่น้อง ถ้าเล่เลือดสูงมันจะบ่มีเขาอันนี้เลือดหนาสิประมาณ 50% ครับ เล่ติดไอ้บามันมากครับตัวแม่มันนะ ลูกมันนี่ก็สิเป็นเล่มันเหมือนกันครับ เป็นเล่มันนี่ครับ พาพี่น้องชมไปพร้อมกันครับผม 47,800 ครับพี่น้อง 47,800 บาท ผมก็บ่รู้ว่ามันสมราคาบ่สมค่าผมกับมือใหม่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังใดก็ลองติดตามมันครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสนตะพายก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกเที่ยนึงครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องตอนนี้งัวกับมาหอดแล้วครับ นี่ครับกำลังจะเอาลงกันครับผม ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ ชมไปพร้อมกันครับ ครับผม
ลงไปลงไปลงไปลูกเด้อลงไป
กำลังจะลงรถครับ
ไป ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงค่อยๆลงลูก ไปละไปค่อยๆลงลูกค่อยๆลง
ไอ้เบ้าไอ้เบ้าโดดโดดไอ้เบ้าโดด
เดี๋ยวจะว่าไป
โอ้ยไอ้เบ้าก็คือแข็งแรงแต่ว่า
ครับ
โอ้ยคุณกับคุณแนววัวไป
เมืองมันทำงานครับพี่น้องว่าคุณอยู่ครับจูงลงเลยครับ
ไอ้เบ้าก็คือแข็งแรงแต่ว่าเพิ่งไอ้เบ้าด้วยนะ
ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ครับ แต่แม่นี่เป็นตัวแม่เด้อ เดี๋ยวสิลงกันครับ
ไอ้เบ้าไอ้เบ้า
ไม่บอกไหมครับพี่น้อง
คุณเดี๋ยวคนเด้อบ่
โอ้ยของรวดมากเลย เดี๋ยว นี่พาไปนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ ช่วยพอมันครับพี่น้อง 47,800 ครับ 47,800 ครับพี่น้องครับ ชมไม่พอครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนุ่มเจกอาจจะไปจ่ายเงินครับพี่น้อง เป็นทุ่งนาของนุ่มเจดนะครับเนี่ยนุ่มเจดไทยไปใกล้ๆครับ พี่น้อง นะครับ ลูก เพิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้องครับเนี่ย ลองติชมไปน้ำกันครับพี่น้อง ลองคอมเมนต์ไปครับ มามันเหมาะบ่กับราคาสักนี่ครับเนี่ย พี่น้องเนี่ย อันนี้ปล่อยลงฝูงเลยครับพี่น้องปล่อยลงฝูงเลย ฝูงมันอยู่ทางพูนมันเจอมันเสียโซนงัวหน่อยป่าวะ นี่ครับพี่น้อง ปล่อยลงฝูงนะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่นุ่มเจดเลี้ยงไว้ครับเป็นที่ของนุ่มเจดนะครับ ครับงัวมันดมกันครับพี่น้อง เฮ้ย อันนั้นตัวที่ซื้อลงมาใหม่ครับ ชุดนี้เป็นงัวที่ซื้อไว้ก่อนนะครับ นะครับเป็นงัวจะซื้อไว้ก่อนครับเป็นงัวนุ่มเจ็ดนะครับนี่ นุ่มเจ็ดผ้าไทยป่ะครับ นะครับ นี่ครับผม แม่นี่นะครับ แม่ลูกนี่ครับ อย่า มันคุ้มหมดอยู่ครับพี่น้อง ว่าไม่ปล่อยน้องฝูงครับ เป็นที่ของนุ่มเจดนะครับ เดี๋ยวนุ่มเจดจะไปจ้างเงินครับพี่น้องเดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องเขาติดตามในเด้อครับผม นุ่มเจดกับเฮ็ดช่องใหม่ครับ ฝากติดตามฝากกำลังใจนุ่มเจดนะครับผมนุ่มเจดครับมาเฮ็ดเกษตรเต็มตัวอย่างงัวครับ อย่างว่าเฮ็ดปลูก พืชปลูกไม้ปลูกผักครับผม พื้นที่อยู่นี่อยู่ อำเภออยู่บ้านห้วยไข่ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบาดาลหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับจังหวัดสุโขทัย นี่ครับ ครับเดี๋ยวหนุ่มเจดจะถ่ายให้เบิ้งชัดๆอีกเที่ยนึงครับผม ครับพี่น้องถ่ายให้เบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับนี่ ลูกมันนอนอยู่นี่ครับนี่ ไอ้แม่เนี่ยแม่เล่ 47,800ครับนี่ หนุ่มเจดให้เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับ นี่ใดกับพี่น้องก็ลองชมเบิ้ง ไอ้นี่ มันงัวเลี้ยงลูกอยู่ครับมันก็เลยส่งเป็นโค้งเนี่ยอันนี้หนุ่มเจดก็ ถ่ายคลิปต่อเบิ้งยามมื้อเช้าเพราะว่ามื้อวานนี่หนุ่มเจดถ่ายให้เบิ้งเรา มันบ่ทันไอ้ ถ่ายได้ใกล้ ลูกมันเพิ่งออกเลยครับนี่ นี่ หีมันยังเลือดอยู่ครับนี่พี่น้องอันนี้ยังเลือดอยู่นี่เลือดยังไหลอยู่นี่ยังบ่ทันแห้งเลยนี่ครับ เพิ่งออกบ่ทันพอ10มื้อมั้งนี่ครับนี่ลูกมัน นี่หนุ่มเจดถ่ายให้เบิ้งครับ ครับ ลูกตัวผู้ครับ ลูกเล่ครับลูกเล่มันที่ไหนบ่เนี่ยนี่ครับใส่เดือยังบ่ทันแห้งเลยครับเนี่ย ลูกน้อยๆอยู่ครับพี่น้อง น่าสิยังบ่ทันถึง10มื้อหรอกครับเพราะว่าเลือดมันก็ยังมีอยู่เนี่ย อาจจะเพิ่งคลอดครับ เบิ่งไว้น้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มันห่วงลูกมันครับ อันนี้ก็เป็นงัวที่นุ่มเจดซื้อนี่ครับนี่ที่ว่าไทยพี่ให้น้องเขาเบิ้งนี่อันนี้แล้วครับ ส่วนไอ้คู่พุ่นก็ซื้อตะกอนครับแล้วก็อันนี้เป็นงัวในของของนุ่มเจดนะครับก็ชมไปน้ำกันครับพี่น้อง ฮะ นี่ครับตอนนี้ก็ยังมื้อเช้าครับพี่น้องกินเฟียงอยู่ กำลังกินเฟียงอยู่ครับ เบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องนี่แหละแต่นี่นุ่มเจดถ่ายให้เบิ้งนี่ ที่นุ่มเจดซื้อนี่ครับ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งจะได้ เป็นแนวทางหรือว่าจะได้แนะนำนุ่มเจดได้ครับผมนี่ ครับผม ชาโลเล่มีเขาครับชาโลเล่มีเขา พี่น้อง 47,800 บาทครับ 47,800 บาทครับพี่น้องครับนี่ ดูกันครับ นี่ลูกมัน นี่ครับนี่ นุ่มเจดจะถ่ายบรรยากาศงวนให้ของให้เบิ่งครับตั้งแต่กะนุ่มเจดกะ จะขอลาพี่ลาน้องเข้าไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวชมบรรยากาศงวนในของน้ำกันก่อนครับ ซึ่งได้นุ่มเจดกะ เดี๋ยวนุ่มเจดปีนออกก่อน เดี๋ยวก็ฝากพี่ฝากน้องเขา ติดตามช่องนุ่มเกษตรเจษฎา Channel เนี่ยครับพอดีนุ่มเจดก็เฮ็ดช่องใหม่ครับ นุ่มเจดก็เฮ็ดช่องใหม่นี่นุ่มเจดพาเบิ่งงวนในคอกครับ นุ่มเจดก็ได้ลาออกจากงานประจำมาอยู่บ้านครับก็อยู่โรงงานมา9 ปีแล้วครับพี่น้องนี่ ลาออกมาอยู่บ้านได้เดือนหนึงกับอีก3 มื้อก็เลยซื้องัวเขาเลี้ยงแล้วครับพี่น้อง ส่วนแม่นี่ก็ที่ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่แม่นี่ก็ ท้อง7 เดือน ท้อง7 เดือน 36,800ครับแม่นี่ นี่ครับ แม่ใหญ่ครับผม 7 เดือน ส่วนซุ้มนี่นี่ สาวใหญ่ สาวใหญ่3 ตัว 100,000 บาทที่น้ำเจียท่าให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ซุ้มนี่สาวใหญ่ มันท้อง2 ตัวครับพี่น้องตัวนี้ที่นุ่มเจียดเบิ่งนี่มันท้อง2 ตัวครับตัวหนึ่งบ่ท้องที่ซื้อมานี่ เป็นงัวแยกจากฝูงมาครับ ครับเบิ่งไปนำกันเลยครับพี่น้อง ยังไงหนุ่มเจกับฝากติดตามมาเด้อครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ